ก่อนตั้งท้องลูกไปบนหลายที่ แล้วก็ฝันเห็นพระต่อมาก็คลอดออกมาเป็นลูกสาวนั้น ก็เพราะลูกไปบนไว้กับหลวงพ่อที่พะเยา เทวดาเทวดาเทวดาที่รักษาวัดนั้น ก็รับฟังการบน แต่พระท่านไม่ได้รับฟังหรอก เทวดารักษาวัดรักษาพระตรงนั้น ก็มองดู ว่าภูมิเทวา ท่านใด จะมาจุติแล้ว พอพบก็ได้ชี้ภูมิเทวาแถวๆนั้นแหละมาจุติ เข้าท้องลูกเลย เป็นภูมิเทวาเพราะลูกชอบไปบน การไปบนของลูกนั้น ไม่ดีเท่ากับการสร้างบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆนี่ต้องเป็นจำหลักวิชานี้ไว้นะจ๊ะ เพื่อที่จะได้มีบุญมากๆเมื่อมีบุญมากๆก็จะดึงดูดผู้มีบุญมากๆที่มาจากที่สูงๆมาเกิดจ้ะ ถ้าบนแถวๆนั้นเนี่ยผู้ที่ได้ยินเนี่ยมักจะเป็นภูมิเทวา ภูมิเทวาเนี่ยจะไปขอ ชาวสวรรค์ชั้น ดุสิตนิมมานรดีอะไรต่างๆไม่ได้ ก็เอาแถวๆนั้นละมา ดู ไอ้หนูเอ็งไปเกิดได้แล้ว นี่นั่นเนี่ย เขา มาขอเนี่ย เอ็งอยู่มาตั้งพันปีแล้วไปเกิดซะ อย่างนี้ หรืออยู่ๆไปแก่เท่าภูมิเทวามีแก่ เหมือนมนุษย์แล้ว เอาไปเกิด นี่ถ้าจะไปบนก็จะเจออย่างนี้นะ จะไม่เจอข้างบนแต่จะไปเจอที่บน เจอที่บางทีก็ไม่ใช่บนดินบางทีภูมิเทวาแถวใต้ดินก็มี